ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีตรังค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้วันนี้เดินสุดปลายทางที่สถานีชุมทางทุ่งสงนะคะ
น่าจะน่าจะจอดนานพอสมควรนะครับ วันนี้สินค้าเยอะนะครับ เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้นะครับ ทำให้รถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณสามเจ็ดนะครับ งดเดินรถนะครับ สินค้าเลย ตอนนี้ก็เลยมาตกอยู่ที่ขบวน แปดสาม นะครับ กับรถเร็ว หนึ่งหกเจ็ด นะครับ ขบวน แปดสาม เลยจอดนานเป็นพิเศษครับ ขึ้นสินค้าไม่เสร็จเลยนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
จอดสิบกว่านาทีเลยนะครับ กว่าจะขึ้นของเสร็จ